นี่ทุกคนจะโชว์ขาลายหน่อยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวปิดขาก่อน ตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะไปหมดเลย เพราะว่าอะไรคะ um, I had accident, okay, my legs, okay, some legs, I think left or right นี่แหละ too many times, okay, look, catch with the corner of uh wardrobe, you know, wardrobe, the strong one โอเค ก็คือว่า ไปตำกับขานะคะทำไมเป็นอย่างนี้เพื่อนๆ ไปตำกับไอ้นี่ sorry มันจะ show you ไปตำกับไอ้ corner โอเค in in here นี่แหละ where live เนี่ย ก็คือว่าขาไปตำกับไอ้เหลี่ยมโต๊ะน่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูเหลี่ยม เดี๋ยวจะให้ดู ต้องให้ดูเนาะ ไปตำกับเหลี่ยมเพื่อนแล้วให้ดูขานะคะ ไปเลยนะคะ เนี่ย แล้วทีนี้พอเสร็จปุ๊บใช่ไหมตำหลาย ๆ ทีก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอย่างนี้ คิดว่าเออผลข้างเคียงวัคซีนหรือว่าอะไร มันไม่ใช่เพื่อนคือ พอเสร็จปุ๊บ แบบมันคือจะไปโดนจุดสำคัญตรงไหนก็ไม่รู้ แล้วทีนี้อ่ะมันเป็นแบบขาเดี้ยงเลยเพื่อนดู มันจะเป็นแข็งๆขึ้นมาเห็นไหมเนี่ย มันเป็นเหมือนเนื้องอกขึ้นมาปืดเลย แต่คือคงจะไปโดนจุดสำคัญ เพราะว่าเขาเรียกอะไรโดน เนี่ย คือมันตำตรงนี้ตำตรงนี้แต่เป็นด้านอีกด้านหนึ่งโอเค แล้วทีนี้คือจะไปโดนจุดสำคัญ ทีนี้มันทำให้ระบบไหลเวียนเลือดขาน่ะ คือไปเลยเออโอเคเพื่อนคือ เหมือนคนง่อยเปี้ยแทบเดินไม่ได้ โอเค ก็พูดตรงๆ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม มันโป่งขึ้นมาเลยนะคะ เห็นไหม เนี่ยค่ะฉันจะกดให้ดูนะคะ เนี่ยเพื่อนๆฉันกดให้ดูแล้วมันแบบเจ็บแล้วก็โป่งขึ้นมาเลยเนี่ย ตรงขาเนี่ยขาหมดเนี่ยไปเลย โอเค เดี๋ยวให้ดูอีกข้างนึงนี่นะคะ อันนี้ก็คือต้นตอนะคะ เพื่อนๆที่เนี่ย this is the cause of I got โอเค ก็คือว่า accident โอเค ก็คือ อันนี้คือต้นตอเลยตอนแรกอะตำเดี๋ยวเหลี่ยมเนาะเดี๋ยวเหลี่ยมมาตำตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้เดี๋ยวฉันจะให้ดูแบบ โอ๊ยโทษทีนะ sorry if I show you my foot โอเค ก็คือว่า I just want to show my injury ก็คือว่าตำตรงนี้นะคะเพื่อนๆตำปุ๊บใช่ไหมคะ พอเสร็จปุ๊บใช่ไหมคือตำอะตำที่เดิม แล้วก็ที่เดิมจุดเนี้ย จุดเนี้ยตำเป็นแบบสิบสิบครั้งโอเค เพราะว่าตอนแรกอะตู้น่ะมันอยู่ดังทางด้านโน้น แล้วทีนี้ก็เลยเอามาเปลี่ยน โอเค ตู้ลิ้นชักเพื่อนๆดู ต้นเหตุมันอยู่ตรงนี้ ทีนี้ตำอะจุดตรงกลางเนี่ยแหละแถวๆนี้แหละตำเป็นสิบสิบรอบสิบสิบรอบ โอเคสิบสิบรอบ อือฮึทีนี้มันก็ไปเกิดขึ้นอีกด้านหนึ่ง ฉันก็งงคือว่ามันเป็นอะไร เออ แต่ว่า ตรงนี้ก็รู้สึกจะปกติดี แต่ว่าก็เป็นเหมือนกันนี่แหละ เนี่ย สังเกตว่าขาก็เริ่มไป ดูเพื่อนๆให้กระดูกขาเนี่ย ขาก็เริ่มไปเด้อ นี่นี่ แต่อันนี้ก็โอเคอยู่ อันนี้ในอยู่ขั้นที่ไม่แบบว่า ไม่โค ไม่โคม่าอะไรอย่างงี้ ก็มีอยู่ อันนี้ยังมีอยู่ แต่อันนี้ยังดีอยู่ โอเค ซีกนี้ โอ้ยใครนะขาอะไร ขาอะไรลองแตกอันนี้ ยังดีอยู่แต่ให้เพื่อนๆจะให้เห็นชัดๆนะคะ เนี่ยคือไปหมดเลยเห็นไหม ถ้าเรากดปุ๊บเห็นไหม เห็นไหมว่ามันจะปูดขึ้นมาเห็นไหม เห็นไหมคะ ฉันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอยู่ดีมันก็เป็นขึ้นเองอะ่ะ เห็นไหมเพื่อนเห็นรอยไหม นี่ โอ้โห ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ยเจ็บมากตรงเนี้ย เจ็บแบบ พอจับเข้าไปเจ็บ เจ็บเหมือนแบบมันเป็นอะไรงอกขึ้นมาน่ะเพื่อนเดี๋ยว มันจะไปจี้จุดตรงเส้นเลือดหรืออะไรฉันก็ไม่รู้นะ แต่มันบวมขึ้นมา โอเค มันเป็นบวมขึ้นมาเอง สังเกตดูอะเออ ตรงเนี้ย ฉันไม่รู้นะ แถบตรงเนี้ย แถบ โอ้ย <laughs> เห็นหน่อย เดี๋ยว เห็นหมดเลย แถบตรงนี้นะคะ ขึ้นปืดตรงเนี้ยมาหมดเลย เออ เนี่ยปวดไปเลย โอเค ปวดไปเลย อันนี้ให้ดูแบบ ดูคักๆเลยนะเพื่อนๆ โอเค แล้วไม่โชว์ยูแบบว่า โอเคพอเพเลย โอเค ก็สิ้น accident that day โอเค แล้วก็ my leg I can't walk proper proper โอเค ก็คือว่าเดินอะไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค อือฮึสิ้น that day yes โอ้ย long time ago because too many times โอเค อืม นี่ this is want to show ก็คือว่า ที่เห็นเดินกระเพกกระเพกคือมาจากนี่ โอเค แต่ว่าขาเนี้ยเป็นหนัก แล้วเนี่ยมันเหมือนจะเริ่มเป็นหนัก ตอนนี้เริ่มเป็นหนักเมื่อนี่ ปวด นี่นะคะ ปวดตั้งแต่ตรงเนี้ย แต่ตาจะเคยทายบอกว่า กูกลัวมึงจะเดินไม่ได้ตรง ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ไปถึงนี่กูไม่รู้ว่ามะเร็งหรือเปล่าก็ไม่รู้ จากตรงเนี้ยไปถึงนี่เราอะไป stroke โอเค stroke ก็คือเส้นเลือดตีบ โอเค แต่หัวไปแล้ว หัวนะบวมไปแล้ว แบบปูดไปแล้ว เนี่ย ปูดปูดเป็นแบบปูดขึ้นมาปูด แบบปูดเส้นเลือดน่ะ ไม่ใช่ปูดแบบว่าเป็นตะป่ำตะปุ่มตะป่ำเหมือนโรคแบบขี้เรื้อนอะไรแบบเป็นเส้นเลือดโอเค และอันนี้เริ่มมาทีละนิดมาทีละนิดนั่นแหละ อย่างที่บอกไปเพื่อนคือแบบ นี่แหละก็คือว่า โอ้ยตะกี้ก็เห็นคนเห็นขาหมดเลยตลก คือนี่แหละ นี่แหละ ก็คือแบบที่ว่าเดินเหมือนเป็น เหมือนเป็นแต่ไม่อยากเป็นโอเค เหมือนเป็นงอยนั่นแหละ เออ ก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ คือมันจะมีปัญหาสำหรับคนที่เป็นโรค stroke แต่ของฉันอะ double ด้วยโรคหัวใจ โอเค อือฮึโทษทีนะเพื่อนคือ เดี๋ยวจะถ่ายถ่ายเสื้อก็ได้วะ เดี๋ยวเขาจะว่าโชว์เท้าเนาะ นั่นแหละสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจโรคอะไรฉันน่ะเป็นสลายเบิลโอเค ก็เลยแบบนองโคกันแล้วกัน เออสำหรับเนี่ย แบบ มันก็จะประมาณนี้แหละ คือแบบมันเป็นโรคตัวเหมือนเขาเรียกว่าอะไร เป็นไมเกรนแล้วไหนจะแบบ ไม่รู้เป็นแรงหมองไหมก็ไม่รู้ โอเค แบบหลายโรคเกินกู ก็ไม่รู้จะผ่านไปได้ดีไหมก็ไม่รู้ ยังไม่ได้ไปหาหมออะไรเลย โอเค แต่ช่วงนี้ก็แบบเออ ยังไม่ได้กลับไทยมีเหนื่อยๆอะไรเงี้ยแหละเพื่อนๆฉันทำงานหนักก็เลยแบบว่าเออ ประมาณนี้แหละ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นโรคติดต่อ เออ ก็ประมาณนี้ เล่าสู่กันฟังว่าแบบ เห็นแบบแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าร่างกายจริงไม่แข็งแรงโอเคคือแบบ ฉันเป็นนะ แล้วฉันก็เชิงไปนิดนึงร่างกาย แต่ว่าการทรงตัวนะ ก็แบบมีเซ มีเดินเซแบบ เดี๋ยว การทรงตัวเพื่อนๆจะตักข้าวตอนนี้นะ อัปเดตอาการ ตักข้าวไม่ตรงปาก โอเค แล้วก็มี พูดไม่ชัด เวลาจะคิดอะไรจะพูดอะไรจะพูดช้า โอเค แบบสมองจะคิดไปเร็ว แต่ว่าจะพูดจะพูดช้า โอเค เรื่องเนิบเนิบไปอะไรเงี้ย แล้วก็มีแบบว่า อะไรอะ คือก็เชิงเชิงระบบสมองเนี่ยก็เริ่มไปนิดนึง แต่จะเดินแบบคือเสียการทรงตัวว่างั้นเถอะเออ แบบมีเซ แล้วก็ บางทีก็จะลุกก็ไปตำอันนั้นอันนี้เอออันเนี้ยเป็นเออฉันจะเป็น แบบ แต่จะเป็นอยู่ที่บ้านนี่แหละ แบบบางทีจะลุกแบบเร็วๆอ่ะก็แบบ จะจะเซไปตำอันนั้นอันนี้แถวบ้าน ฉันโดนประมาณสองครั้งแล้วเมื่อวานนี้ฉันก็ไปตำกับผนังโอเค เนี่ยแขนฉันเป็นโอเค อ่าฮะไปเกี่ยวกับผนังเมื่อวานนี้ แล้วก็ อ่า อีกครั้งหนึ่งคือแบบหันมาแล้วก็แบบ เซ อืม ประมาณเนี้ยแบบคือไม่ค่อยสบายเนาะ นั่นแหละ ถ้าเห็นฉันเซอะไรก็แบบ ถ้าเห็นล้มก็ ก็ เออช่วยด้วยอะไรอย่างนี้ เออถ้าใครเจอเนาะเพราะฉันบอกไว้เพราะว่า ฉัน รู้สึกไม่โอเค โอเค อืม ประมาณนี้ แต่ก็ได้พักคือแบบเหมือนมีคนรู้ว่าแบบ เออไม่ค่อยสบายนะ ก็ได้พัก เออแต่มีปวดหลังด้วย เออ ประมาณเนี้ย ก็วันนี้เพื่อนอันนี้ก็แบบคุยกันที่แบบไม่เห็นหน้าเนาะว่าเป็นอย่างนี้ ฉันก็สาธยายให้ฟัง แต่ตอนนี้หลังหลังหายปวดแล้วนะคะ โอเค แต่มันลงที่ขาแล้วค่ะ เออ เป็นตรงขานะ เออ แล้วก็มีกล้ามเนื้อเป็นแบบว่า กล้ามเนื้อข้างซ้ายเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงน่องตรงเนี้ย เพื่อนๆเดี๋ยว ตรงน่องตรงเนี้ย เนี่ย เห็นไหมกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อพลิกไปมันยังไม่กลับมาเลยค่ะ เนี่ย มันเกร็งกล้ามเนื้อเกร็งค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรดู เห็นไหมพลิกไปแล้วมันไม่กลับมาเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย มันก็ค้างอยู่งั้นแหละ แต่ฉันว่าเดี๋ยวมันคงค่อยคลายเอง แต่ตอนนี้ไม่รู้ดีขึ้นหรือยัง แต่ตอนเดินก็ยังรู้สึกว่ามันเหมือนมัน เขาเรียกอะไรอะกล้ามเนื้อมันชักเกร็งอะเออนั่นแหละ อืมเพื่อนๆเนี่ยประมาณเนี้ยฉันเป็นโรคมันเนี่ยแหละ สามวันดีสี่วันฉันก็เป็นลมอะไรเงี้ยแหละ โอ้ยตอนนี้ถ้าเริ่มพูดมากแล้วฉันก็ปวดหัวมา นั่นแหละ ก็เล่าสู่กันฟังว่าเออเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ฉันแบบตอนนี้ก็เลยคิดว่าต้องทำงานให้ได้มากที่สุดอย่างเงี้ยล่ะ เดือนนี้ฉันยังโชคดีที่ยังได้พักวันหยุดคริสต์มาสเนาะฉันก็เลยว่ายังไม่ลงงานลงอะไร ก็เลยได้พักก็ ว่าจะขายของอยู่บ้านจะขายได้ไหมก็ไม่รู้ ห่างหายไปนาน ประมาณนี้แหละ คือแบบบางคนไม่เข้าใจว่า คือไปหา